ค่ะ วันนี้เราจะมา unbox นิตยสารพี่มาร์คนะคะ หลายคนอาจจะได้แล้วแต่เราเพิ่งได้มา เมื่อวานนี้เนาะ ค่อนข้างหนาแน่นเลยนะคะ ทางร้านเขาแถมเป็นกระจกมาให้ด้วยเนาะ เป็นพี่มาร์ค เห็นได้ไหมเอ่ย หล่อมากเลย เป็นปกสีกับปก ขาวดำนะคะ คือเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะสั่งปกไหนมา เราก็เลยสั่งมาทั้งสองปกเป็นกันจบปัญหาเลย ปกสีดำพี่มาร์ค หล่อเท่ แล้วเรามาแกะปกสีกันก่อนเลยนะคะ เห็นทางร้านบอกว่าการ์ดซ้ำเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ก็น่าจะซ้ำแหละ เห็นเราแอบเห็นมาแล้วว่าทางนู้นเขาส่งมาแต่เราไม่รู้นะคะว่าโพสต์นี้เป็นของใคร การ์ดใบแรก รู้สึกจะมีใบเดียวนะ พี่มาร์คเวอร์นี้ ดูโพสต์กันดีกว่า โอ้ my god คนเห็นไหม น่าหล่อมาก ที่สุดของความหล่อ everything โอเค หาไปต่อมา ดูข้างในนิตยสารกัน เราไม่แน่ใจนะคะว่าพี่มาร์คจะมีกี่หน้า เรามาดูด้วยกัน เพราะว่านี่ก็เพิ่งเปิดครั้งแรกเหมือนกัน หน้าหลังพี่มาร์คนะคะ น่าจะเป็นพี่มาร์คหมดเลยอ่ะนะ นี่ก็พี่มาร์ค อ๋อ ดีมาก เป็นแบบนี้ Marktuan หล่อมาก น่าจะหมดแล้วนะ เจสันนี่เราก็ไม่รู้แล้วว่าใครเอ้ยมีแค่นี้เองเหรอถามจริง รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะทุกคน นี่มีกี่หน้าเองมีไม่กี่หน้าเอง หรือก็จะเป็น คนอื่นๆ มีประมาณเกือบ10หน้านะคะเล่มนี้ของพี่มาร์ค มาดูอีกเล่มหนึ่งเล่มนี้เป็นขาวดำ โป๊สก็น่าจะสุ่มเราไม่แน่ใจว่าโป๊สจะเหมือนกันทุกเล่มไหม แต่การ์ด คือเหมือนกันนะคะเหมือนกับใบแรกที่เราได้เมื่อกี้ เหมือนกันเลย ทางร้านเห็นทางร้านทวิตแล้วแหละว่าจะได้เหมือนกันไหม ว้าว ปีที่เราไม่ได้โพสซ้ำทุกคนดูดิ พี่มาร์คหล่อมากเลย สองปกเราไม่รู้ว่ารูปข้างในจะเหมือนกันไหมคะ ก็เปิดพร้อมกับทุกคนนี่แหละ ว้าว คือได้ข้อสรุปว่าทั้งสองปก ก็คือรูปเหมือนกันเลยนะทุกคนก็คือไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เลยทั้งสอง ก็เปิดมาก็เป็นหน้านี้เหมือนกัน เหมือนกัน โอเค ก็เหมือน double อะทั้งสองปก ใช่ โอเคก็สนับสนุนงานพี่มาร์กนะคะ ก็คือหมดแล้ว เราเปิดเลยเหรอใช่เราเปิดเลย เหมือนกันเดะเลยนะคะ ก็นั่นแหละเหมือนกันเดะเลยแต่ที่เราเปิดมาคือเหมือนกันเดะแต่แบบปกคนละปกเท่านั้นเอง ชอบฟังของแถมทางร้านมากเลย เดี๋ยวนะของแถมทางร้าน เหมือนโป๊เราเลยป่ะ อุ้ยใกล้เคียงนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ความหล่อของพี่มาร์ค แล้วก็นิตยสารจริงเล่มของพี่มาร์คเล่มนี้เล่มแรกน่าจะเป็นเล่มแรกนะคะ หลังจากออกมาจาก JYP เนาะ คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะคะ ไว้ซื้อหรือว่า ได้ของสั่งของ F ของอะไรมาอีกไว้จะมารีวิวอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ